สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องที่จะเรียนรู้ก็คือเรื่องการวัดความยาวค่ะ การคาดคะเนความยาวเป็นเมตรและเป็นเซนติเมตร จุดประสงค์การเรียนรู้คาดคะเนความยาวเป็นเมตรและเป็นเซนติเมตรได้ การคาดคะเนความยาวหรือความสูงเป็นเมตร เป็นการบอกความยาวหรือความสูงเป็นเมตร ให้ใกล้เคียงกับความยาวหรือความสูงจริง โดยไม่ใช้เครื่องวัดความยาว อาจเทียบกับความยาวหรือความสูงหนึ่งเมตร การคาดคะเนความยาวหรือความสูงของเซนติเมตร เป็นการบอกความยาวหรือความสูงเป็นเซนติเมตร ให้ใกล้เคียงกับความยาวหรือความสูงจริง โดยไม่ใช้เครื่องวัดความยาว อาจเทียบกับความยาวหรือความสูง สามสิบ เซนติเมตร หรือ หนึ่ง ไม้บรรทัดค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง นักเรียนลองดูนะคะ ดินสอที่เราเห็นเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้ไม้บรรทัดในการวัด เราลองคาดคะเนดูนะคะ ว่าจะได้กี่เซน เอ ดินสอน่าจะยาวกี่เซนคะ ลองคาดคะเนดูนะคะ ดินสอสั้นกว่าไม้บรรทัดใช่ไหมคะ อ่า ดินสอน่าจะยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ใช่ไหมคะ เราจะบอกว่าดินสอยาว ยี่สิบ เมตรได้ไหมคะ อ๋อ จากการคาดคะเนของเราแล้วเนี่ย ดินสอน่าจะเล็กกว่าไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ซึ่งไม้บรรทัดของเราเนี่ยจะมีเท่ากับ สามสิบ เซนติเมตร ดังนั้นเราคาดคะเนให้เป็นหน่วยของเราให้เป็นเซนติเมตร ทีนี้ลองวัดจริงดูนะคะ อ่า วัดจริงดินสอยาว สิบเก้า เซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างที่สอง โต๊ะนักเรียนน่าจะยาวกี่เซนติเมตรคะ อืม โต๊ะนักเรียนน่าจะยาวสอง ไม้บรรทัดจะเท่ากับ หกสิบ เซนติเมตร เดี๋ยวเราลองมาวัดจริงกันดูนะคะ อ่า วัดจริงได้ หกสิบห้า เซนติเมตร เพื่อทดสอบความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ภาระงานชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สองนะคะ หน้าที่ หกสิบสี่ ถึง หกสิบหก นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปการสอนนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ